ชุดเปลี่ยนจากดรัมเป็นดิสสำหรับชุดคาลิเปอร์ R2 คืออะไร เดี๋ยววันนี้มีคำตอบครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่กำลังจะคิดจะแบบเปลี่ยนจากตัวดรัมเบรกหลังนะครับของเดิมเนี่ยมาเปลี่ยนเป็นตัวดิสเบรกเนี่ยผมต้องบอกว่าเป็นปัญหาโลกแตกมาก บางคนก็แบบกุมขมับเลยนะ เพราะว่ามันมีหลายๆค่ายหลายๆสำนักนะเขาเอาตัวดรัมเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นดิสเนี่ยครับเขาจะมีเรื่องของตัดเบรกมือบ้าง เปลี่ยนสายเบรกบ้างทำนู่นทำนี่บ้าง ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นปัญหาโลกแตกแบบบางคนก็กังวลว่าเฮ้ยถ้าแปลงแล้วมันจะจบหรือเปล่า หรือมันไม่จบ ซึ่ง Runstop เนี่ยไม่ต้องห่วงเลย เรามีคำตอบให้สำหรับลูกค้าเลย ก็คือเราจะมีชุด kit สำเร็จรูปนะครับเปลี่ยนจากดรัมเป็นดิสโดยที่เบรกมือไม่เปลี่ยนใช้ของเดิมได้ แต่เรามีชุด kit สำเร็จรูปให้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสายเบรกใช้ของเดิมได้ ชุดเบรกมือสามารถใช้ของเดิมได้ แต่เราจะมีชุดเบรกมือที่เปลี่ยนจากตัวดรัมมาเป็นดิสเนี่ยครับก็จะมีเป็นตัวนี้ตัวหน้าแปลนนะครับ ซึ่งอันเนี้ยคุณซื้อมาคุณไม่ต้องไปแปลงเลย แต่คุณอ่ะมีชุดสำเร็จรูปในการถอดเปลี่ยนของเก่าแล้วมาใส่ของใหม่ ซึ่งในชุดนะครับมันจะประกอบไปด้วยอย่างแรกเลยคาลิเปอร์
Okay.
R2 ก็คือเป็นคาลิเปอร์ของ Runstop เอง มันจะเป็นคาลิเปอร์ตัวเหล็กหล่อที่เป็น twin block ตัวนี้นะครับก็จะเป็นคาลิเปอร์ที่สามารถจับจานได้ถึง 285 มิล เป็นจานบางนะครับ แต่สามารถจับจานขนาด 285 ได้ และเป็นลาย FSC ด้วยตัวใหม่ล่าสุดเลย พร้อมกับตัวโลโก้ใหม่ ซึ่งตัวนี้ผมก็สามารถ offer เรื่องของสีได้ด้วย อยู่ที่ว่าลูกค้าเลือกแบบไหนยังไม่พอครับ นอกจากตัวคาลิเปอร์ละ เราก็จะมีเรื่องของตัวชุด kit นะครับ ก็คือตัวเบรกมือที่ผมบอกไป อันนี้แค่ถอดของเก่า และคุณก็เอาชุดเบรกมือตัวเนี้ยใส่กับแทนของเดิมได้เลย เพราะเราจะมีตัวหน้าแปลนตัวนี้นะครับที่ใส่แทนตัวดรัมและเอาตัวก้ามเบรกมาสอดคล้องกับตัวสายเบรกมือเดิมนั่นเองนะครับ
Okay.
ก็คือเราไม่ต้องไปตัดมัน ทีนี้เราก็ใส่ตัวจาน 285 เนี่ยเข้าไปได้และประกอบกับตัวคาลิเปอร์ได้เลย และอีกอย่างเลยครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าบางทีลูกค้าถ้าเป็นที่อื่นนะครับ อาจจะแบบไปแปลงมาแล้วตัดสายนู่นตัดสายนี่ไปปุ๊บคุณจะเปลี่ยนรถคุณจะขายรถคุณขายไม่ได้ เพราะคุณจะมีความกังวลในใจอะว่าเฮ้ยแปลงไปแล้วอะแล้วผมจะกลับมาเป็นของเดิมได้ไหม สามารถประกอบได้ไหมอันนี้ยากเลย แต่ของผมคุณไม่ต้องห่วงเลย คือคุณสามารถเก็บอะไรเก่า เก็บไว้ได้ แล้วคุณก็ใส่เปลี่ยนตัวนี้ไป ทีนี้เวลาคุณจะขายรถ คุณก็แค่ถอดตัว Runstop ออก แล้วคุณก็ใส่ของเดิมได้ ตัวชุด kit ตัวนี้นะครับ ผมจะเริ่มต้นที่ล้อแม็กขอบ 15 ขึ้นไปถึง 16 17 อันนี้รถเก๋งจะประมาณนี้ อย่างพวก
Okay.
อีโคคาร์พวกแจ๊สซิตี้นะครับ หรือจะเป็นพวกมาด้า2สกายตัวนี้ก็ลูกค้าติดตั้งมาแล้วหลายหลายเคสเลยนะครับ สามารถดูที่เว็บไซต์ก็ได้ ทีนี้นะครับถ้าเรื่องของ feeling การเบรกนะครับผมต้องบอกเลยว่าโดยธรรมชาติแล้วครับดิสเบรกนะครับย่อมดีกว่าตัวดรัมเบรกแน่นอน เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเวลาจับของตัวคาลิปเปอร์ถ้าเป็นตัวดรัมเบรกเนี่ยมันจะมีก้ามเบรกใช่ไหมครับกว่ามันจะเบรกได้เนี่ยมันต้องใช้เวลาในการเบรกแต่ว่าถ้าเป็นตัวคาลิปเปอร์ก็คืออันนี้มันจะเป็น
Okay.
direct เพราะว่าเขาจะใส่ผ้าเบรกผ้าเบรกมันก็จะหนีบกับตัวจานใช่ไหมครับและเวลาเรากดเบรกมันก็คือเบรกตรงหน้าจานหน้าสัมผัสได้ทันทีเลย อันนี้ก็คือเป็น feeling ที่ผมบอกเลยว่าถ้าคุณเปลี่ยนจากดรัมเป็นดิสแล้วเนี่ย feeling การเบรกดีขึ้นแน่นอนทั้งนี้ทั้งนั้นครับคุณต้องดูด้วยว่าพอคุณเปลี่ยนไปแล้วชุดหน้าคุณเป็นยังไง เพราะว่าบางทีถ้าคุณใส่จานหน้าที่เล็กไป มันอาจจะทำให้ท้ายปัดได้ เพราะอะไรครับเพราะเบรกหลังดีกว่าหน้านั่นเองครับอันนี้ก็ต้องดูด้วยว่าหน้าคุณเปลี่ยนหรือคุณเปลี่ยนเป็นผ้าเบรกหรือจานเบรกแบบไหนเนี่ยอันนี้ต้องคำนึงด้วยละกันครับซึ่งผมฝากไว้ด้วยละกันสำหรับตัวชุด
Okay.
kit เปลี่ยนจากดรัมเป็นดิสโดยที่คุณไม่ต้องกังวลเรื่องของการดัดแปลงครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน แล้วเจอกันคลิปหน้าครับว่ามีอะไรเด็ดๆข่าวสารดีๆมาฝากกันขอบคุณครับ